ທົ່ງນາພວກเจ้าเอ้ย ທົ່ງນາຕິດກັບບ້ານ บ้านติดกับทุ่งนา บ้านนาม่วงนะพวกเจ้าเด้อ มา เขาเจ้าเอาปลาปะอยู่แถวนี้นะ เลี้ยงอยู่นี่เลยพวกเจ้าสบายพวกเจ้าเด้ เจ้าให้เบิ่งเด้อ นี่ เห็นบ่ เห็นปลาป่ะพวกเจ้าเด้ ปลาข้อเด้อ ฝนตกเมื่อคืนนี่แห้งมันลงต้อนบ่ได้แนวใด ปลาลงต้อนพวกเจ้าเอ้ยเด้ ปลาข้อพอดีป่น เจ้าสวัสดีท่านผู้ชมที่ฮักแพงทั้งหลายมื้อนี้ก็มาเลาะลิ้นตามบ้านตามเมืองตามเคยพวกเจ้า บ่ได้ไปเลาะลิ้นถ้ำแล้วฝนตกยามนี้เข้าถ้ำบ่ได้ฮอดยามแลงจะค่อยเข้าถ้ำแต่ว่ามานี่ก็เมื่อเห็นเขาเจ้า หยิบติบเข้าพวกเจ้า ทางบ้านเพิ่นเฮ็ดติบเข้าย้อมสีลายๆเป็นลายสอง แบบนี้พวกเจ้านี่ๆๆแบบนี้เด้อ
ซึ่งมีหันหลังใส่
เอาเด้ออันติบเข้าฟอร์มขายฟอร์มส่งแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่นกำลังสิไปส่ง แล้วเด้ออันนี้เด้อเด้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็จะไปส่งแบบนี้เด้อเด้อพวกเจ้า สามารถสั่งได้เด้อเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพร้อมขายพร้อมส่งให้ลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามาเด้อพวกเจ้าเด้อ ติปซำนี้หันราคาเท่าไหร่นะที่เฮ็ดขา
หน่วยหนึ่งสิบห้าพัน
หรือหนึ่งสิบห้าพันเนาะอ่าก็จับต้องบายได้สบายเนาะเอ้ยเนาะอันนี้เนาะ แต่เวลาส่งนี่เขาเจ้ามารับอยู่พี่เลยวะ
ไปส่งอยู่ตลาด
เขาอยู่ตลาดอ๋อ ส่งอยู่ตลาดก็สิบห้าพันเลย อ่า
ห้าหกสองห้าเก้าสองสามสี่
ซา ภาคไปเหนือเมื่อใต้ญาติพี่น้องภาคได้เด้อแต่เหนือฮอดใต้สั่งได้สั่ง สั่งจองได้เด้อพวกเจ้าเด้อ ส่วนหลายเพิ่นจะเฮ็ดติ๊บน้อยๆแบบนี้เด้อเฮ็ดติ๊บ ใส่บาตรพวกเจ้าเอ้ยติ๊บพาเข้าพาขวัญ ส่วนหลายจะเฮ็ดติ๊บระดับนี้อันหนึ่งสิบห้าพันกีบจับต้องได้พวกเจ้าทึกๆง่ายๆลายๆแบบนี้เด้อ
ประกันนะที่ช่วย
ตอนนี้กำลังยิบให้มัน ให้มันมั่นนะพวกเจ้าให้มันเข้าแบบนี้เลยนะเด้เด้
ม้วน
กำลังม้วนเลยเนาะ
อืม
มื้อนี้เฮ็ดได้จักหน่วยละ
ได้เป็นสิบเลยได้
เป็นสิบแล้ว
โอ้ ได้หลายอยู่
อ่าได้หลายอยู่เนาะ
อืม
อันนี้เขาว่าจัก จักให้ไปเป็นเส้นน้อยๆแบบนี้นะ บัดแล้วเขาเจ้าก็เอามาย้อมสีเด้อพวกเจ้าเด้อ เออเอื้อยเพิ่นก็ กำลังจักตอกเล้าตอกให้มันงามๆนี่ละ หลังจากอันนั้นแล้วเพิ่นก็มาย้อมสีแบบนี้เด้อพวกเจ้าเด้อเด้อยากมักสีหยังก็ย้อมเอาแบบนี้ เขาเจ้าย้อมเอาสีงามๆแบบนี้แหละ
เมื่อกี้คนของพันหลาย
แล้วเขาเจ้าก็มาก่อแบบนี้เด้ได้
ๆไม่ได้หน่วยสุ
หลายแบบนี้นะพวกเจ้า
ได้บุบกวนซันยิงหมูกับบุนี้
ตัวนี้ก็เป็นฝาของมันเด้อพวกเจ้านี่ฝาฝาอัดก้นอัดหัวเนี่ยอันนี้นะนี่เพิ่นก็ปะอยู่ในถุงยางนี่แหละเขาเจ้าก็สานเขาจะมาอัดตัวนี้นะดิอัดอันนี้นะเขาเจ้าเฮ็ดกันได้หลายแล้วเต็มกระต้าหนึ่งแล้วเด้นี่เด้
ยันบ่ได้อันแปดสิบพันไปเลยค่ะยังสามหน่วยก็เบ็ดใส่มันอย่างค่านี่เป็นราคาว่าแปดพันแบบนั้นเดียว
มันเป็นอันนี้แบบมันขึ้นแบบ
เอาไปก่อนสบายดี